ถูกหวยเกือบแสนหนุ่มรับเหมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณเข้าฝันบอกเลขเด็ด งวดนี้จัดหนัก 3 ตัวโผล่มา สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะท้าวเวสสุวรรณให้โชคอีกแล้วนะคะหนุ่มรับเหมาไปขอโชคขอลาภ ปรากฏว่าท้าวเวสสุวรรณเข้าฝันบอกเลขเด็ดได้โชคเกือบแสนนะคะ บรรยากาศ ที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีนักเสี่ยงโชคทั่วทุกสารทิศเดินทางมาส่องเลขเด็ดนะคะ ยิ่งใกล้วันหวยออกจะมีคนเดินทางมาอย่างคึกคักเลยนะคะ นอกจากจะมาส่องเลขเด็ดจากโอ่งน้ำมนต์ ซึ่งเป็นตัวเลขโสรสารตะเป็นพิธีกรรมโบราณแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ผู้คนมุ่งมานั่นก็คือ การมาขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณนะคะ หนึ่งในนั้นคือนายสมจิตนะคะ อายุ 44 ปีอาชีพรับเหมาวางท่อดับเพลิงนะคะ หรือท่อแก๊สนะคะ ชาวจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ได้นำประทัดจำนวน 3,000 นัด น้ำแดง 9 แพ็ค ฟักทอง 9 ลูก กุหลาบสีแดง 9 ดอกเข้ามาแก้บนต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณปาง9หน้าสูง 16 เมตรนะคะ องค์ใหญ่และสูงที่สุดในโลกนะคะ และก็องค์กุมารทองเจ้าสัวเฮงขี่ช้างพารวยนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เขาได้โชคถูกเลขท้าย 2 ตัว 30 ตรงๆเลยนะคะ รับเงินไปเกือบ 100,000 บาทนะคะ และยังช่วยให้มีงานรับเหมามากขึ้นนะคะ มีรายได้กำไรต่อเดือนหลักแสนเลยนะคะ โดยนายสมจิตบอกว่าวันนี้เขาและก็ลูกน้องได้เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เพื่อมาแก้บนตามที่เคยบอกไว้ในความฝันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เวลาที่เขาขับรถไปทำงานต้องผ่านอาศรมฤาษีเณรทุกครั้ง พอผ่านก็จะเห็นองค์ท้าวเวสสุวรรณปาง9หน้าสูง 16 เมตร มีวันหนึ่งเขายกมือไหว้ขอพรอธิษฐานถ้าลูกมีบุญขอให้ลูก ได้โชคบ้างและขอให้มีงานเข้ามา มีคนจ่ายเยอะๆหน่อยและถ้ามีโชคจะกลับมาแก้บนตกกลางดึกนะคะเขาบอกว่าเขานอนหลับฝันเห็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์พ่อปู่ฤาษีพรหมเมศสีทอง แล้วก็องค์กุมารเจ้าสัวเฮงขี่ช้างพารวยมาเข้าฝันนะคะ พูดว่าถ้าอยากจะถูกโชคให้ไปหาซื้อเลข 30 แล้วเจ้าจะถูกโชคนะคะ ถ้า ถูกโชคก็มาแก้บนก็ได้ ท่านบอกอย่างนี้นะคะ ในความฝันนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ เขาก็ได้โชคจากเลข 30 จริงๆนะคะ ส่วนงานก็มีเข้ามาเยอะมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยเดินทางมาแก้บนนะคะ โดยเชื่อว่าที่ได้รับ ความโชคดีในครั้งนี้เฮงในครั้งนี้นะคะ เป็นเพราะบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณและก็พ่อปู่ฤาษีพรหมเมศสีทอง และก็องค์กุมารเจ้าสัวเฮงขี่ช้างพารวยนะคะ วันนี้เขาก็เลย ล้วงเลขปิงปองนะคะ ที่ด้านหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณได้เลข26นะคะ26นะคะแล้วก็จุดธูปมงคลเลขก้านธูปมงคลเจ้าสัวเฮงนะคะ ที่จุดเสร็จแล้วคือ024โผล่มานะคะ3ตัวเน้นๆเลยนะคะ024นะคะแล้วก็เลข ปลายหางประทัดนะคะที่จุดแก้บนนะคะคือเลข62แล้วก็588นะคะ62แล้วก็588นะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งเขาเชื่อว่า เลขทั้งหมดนี้จะให้โชคกับเขาอีกแน่นอนนะคะและก็ นอกจากนี้เขาก็ไปส่องที่โอ่งน้ำมนต์ขนาดใหญ่นะคะซึ่งมีตัวเลขโสรสสารตะที่สีแดงนะคะลอยวนอีกนะคะเขาบอกว่าเขาเห็นเลขจับชุดเรียบร้อยนะคะเขาเห็น37แล้วก็568นะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะนี่คือคนดวงเฮงขอแล้วได้ขอแล้วโดนแล้วก็มาแก้บนลุ้นเฮงต่อนะคะ สวัสดีค่ะ